สวัสดีค่ะ แอดนะคะ จากช่อง So Sweet Story House ค่ะ ช่วงนี้อากาศบ้านเราค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ เหมาะแก่การรีดพายชั้นมากๆค่ะ วันนี้แอดก็เลยถือโอกาสมาชวนทำพายกรอบน้ำตาลค่ะ เริ่มจากเราจะนำเนยมารีดเป็นแผ่นค่ะ เราจะใช้ขนาดประมาณ ห้าคูณแปด นิ้วนะคะ เราจะ เอ่อ นำกระดาษมาวัดก่อนนะคะ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นเราก็จะวางเนยไว้ตรงกลาง แล้วก็พับปิดให้สนิทค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนยที่เรารีดแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำแช่ตู้เย็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาร่อนแป้งเตรียมไว้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้น้ำเย็นจัดผสมกับเกลือค่ะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ หลังจากที่เกลือละลายแล้วนะคะ นำมาผสมกับแป้งที่เราร่อนไว้ค่ะ เราจะค่อยๆแบ่งใส่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปด้วยค่ะ ความชื้นของแป้งไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นน้ำที่เราจะผสมลงไปอะค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ กะปริมาณบางทีที่เราตวงไว้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะคะ นวดกระทั่งแป้งกับน้ำเข้ากันนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะไม่ติดขอบชามนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะโรยแป้งนวลบนโต๊ะค่ะ แล้วก็นำแป้งที่เรานวดไว้เมื่อกี้ค่ะ มานวดต่อบนโต๊ะอีกนะคะ โดยการที่เราจะผสมเนยลงไปด้วยค่ะ เป็นเนยจืดนะคะ อุณหภูมิห้องค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ กระทั่งแป้งกับเนยเข้ากันดีนะคะ จะใช้เวลานวดประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เรานวดเนยกับแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะแรปด้วยพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็พักไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หรือถ้าอากาศร้อนๆมากๆนะคะ เราก็สามารถที่จะพักไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมารีดค่ะ รีดเพื่อที่จะเข้าเนยนะคะ โรยแป้งนวลบนโต๊ะค่ะ แล้วก็รีดแป้งให้ได้ขนาดประมาณ เจ็ดคูณสิบสาม นิ้วค่ะ กลับด้านนะคะ เพื่อที่จะรีดอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเนยออกมาจากตู้เย็นค่ะ เราจะวางแผ่นเนยนะคะ วางบน แป้งของเรานะคะ วางเนยให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับด้านที่ไม่มีเนยค่ะ ทบเข้าไปค่ะ แล้วก็พับทบเข้ามาให้จรดกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะได้แป้งที่มีลักษณะสามทบแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะรีดแป้งครั้งที่หนึ่งกันค่ะ ค่อยโรยแป้งนวลนะคะ จะได้รีดง่ายๆค่ะ ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆนะคะ หมั่นกลับด้านรีดให้เสมอกันนะคะ วัดขนาดให้ได้ประมาณ เจ็ดคูณสิบสาม นิ้วเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เรารีดแป้งได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะพับสามทบค่ะ เราจะได้แป้งลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะแรปด้วยพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็พักในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมารีดครั้งที่สองกันค่ะ เราจะรีดแป้งให้มีขนาดเท่าเดิมค่ะ แป้งที่เรานำออกจากตู้เย็นใหม่ๆนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แข็งๆสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเนยค่ะ ที่เขาโดนความเย็นเขาก็จะเซตตัวนะคะ เราจะค่อยๆกดๆเบาๆแบบนี้นะคะ พอเนยเริ่มอ่อนตัวลงนะคะ ก็จะค่อยๆรีดค่ะ ให้มีขนาดประมาณ เจ็ดคูณสิบสาม นิ้วนะคะ หลังจากที่เรารีดแป้งให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาพับแป้งครั้งที่สองกันค่ะ ครั้งที่สองเราจะพับทั้งหมดสี่ทบนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วพับไปด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งมาจรดกันนะคะ แล้วก็พับทบเข้าไปค่ะ จะได้แป้งทั้งหมดสี่ทบประมาณนี้นะคะ เป็นสี่ชั้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะทำเครื่องหมายจุดสองจุดไว้นะคะ ให้รู้ว่าเรารีดแป้งไปแล้วสองครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะห่อด้วยแรปนะคะ แล้วก็นำเข้าแช่ตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมารีดครั้งที่สามกันค่ะ รีดให้มีขนาดเท่าเดิมนะคะ ประมาณ เจ็ดคูณสิบสาม นิ้วนะคะโรยแป้งนวลสักหน่อยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เวลารีดแป้งแล้วมีปัญหาแป้งแตกเนยทะลักออกมาค่ะ เราสามารถใช้แป้งนวลโรยแล้วก็รีดทับได้เลยนะคะ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในระหว่างที่รีดถ้ามีความรู้สึกว่าเนยละลายมากเกินไปนะคะ ให้นำไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ค่อยนำออกมารีดค่ะวัดขนาดให้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องวัดตลอดนะคะ ก็เพราะว่าเราจะได้รีดแป้งกะแป้งถูกว่าจะได้ไม่หนาไม่บางจนเกินไปค่ะ จะสังเกตว่ามีส่วนที่เนยเข้าไม่ถึงนะคะ แป้งส่วนนี้เราสามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ เราจะพับแป้งรอบที่สามประมาณสามทบค่ะ จะได้แป้งที่มีลักษณะสามชั้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำเครื่องหมายจุดสามจุดไว้นะคะ ว่าเรารีดครบสามรอบแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะแรปพลาสติกแรปแล้วก็นำเข้าแช่เย็นไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมารีดแป้งครั้งที่สี่กันค่ะ เราจะรีดให้มีขนาดเท่าเดิมนะคะ คือ เจ็ดคูณสิบสาม นิ้วนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าเวลาที่เรารีดแป้งแล้วนะคะ เราควรจะใช้แปรงปัดแป้งนวลออกด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราพับอะค่ะ แป้งของเราจะได้ ติดสนิทกันค่ะ ครั้งสุดท้ายเราจะพับสี่ทบนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายอีกด้านหนึ่งจะหลดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับเข้าหากันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมดสี่ชั้นแบบนี้ค่ะ เป็นการพับสลับกันนะคะ ทั้งหมดสี่รอบ สาม สี่ สาม สี่ ค่ะ จากนั้นก็ทำเครื่องหมายสี่จุดไว้นะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าเรารีดครบสี่ครั้งแล้วค่ะ จากนั้นแรปพลาสติกไว้ค่ะ เข้าตู้เย็นแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะเตรียมน้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็ถาดรองที่รองด้วยกระดาษไขนะคะ แบบนี้ค่ะ และอุณหภูมิเตาอบของเราก็จะต้องวอร์มไว้ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำแป้งของเราออกมารีดค่ะ รีดให้เป็นแผ่นขนาด เจ็ดคูณสิบสาม นิ้วนะคะ รีดรอบนี้เราจะรีดเพื่อขึ้นรูปค่ะ ความยาวของเรา สิบสาม นิ้ว หรือจะเลยไปประมาณ สิบสี่ นิ้วก็ได้นะคะ เผื่อตัดออกด้วย แล้วก็ความกว้างของเราก็จะประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะเมื่อได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะตัดขอบออกค่ะ ถามว่าจำเป็นไหมตัดขอบจำเป็นนะคะ เวลาเราอบอะค่ะ ขนมของเราจะได้เรียงชั้นสวยค่ะหลังจากที่เราตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แป้งแผ่นสวยๆประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะมาทำการตัดแบ่งเป็นชิ้นกันค่ะ เราจะทำขนาดชิ้นประมาณ เอ่อ หกคูณหนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ควรจะใช้มีดที่ค่อนข้างจะคมนะคะ เพราะว่าเวลาเราตัดออกมาจะได้เป็นแผ่นสวย แล้วเวลาที่เรากรีดควรจะทาแป้งนวลบนมีดด้วยนะคะหลังจากที่เราตัดแป้งเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทาด้วยน้ำเปล่าค่ะ เพื่อที่จะเราจะเอาไปเคลือบน้ำตาลนะคะ เขาจะได้ติดกับน้ำตาลค่ะ ทาบางๆให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะนั้นนะคะ เราจะนำ เอ่อ พายของเราไปเคลือบน้ำตาลค่ะ วางด้านที่เราทาน้ำนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ เราจะเคลือบน้ำตาลเพียงด้านเดียวนะคะแบบนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะนำไปวางไว้บนถาดอบที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ กดเบาๆนะคะ ให้เขาเคลือบเพียงด้านเดียวค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเวลาอบนะคะ เราจะใช้ตะแกรงครอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้พายของเราขึ้นสูงแล้วก็จะทำให้เสียทรงได้ค่ะ สิบห้า นาทีแรกนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นนะคะเราจะลดไฟลงค่ะ ให้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบต่อไปอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราอบเสร็จนะคะ หน้าตาขนมของเรา อืม น่าทานเลยทีเดียวค่ะ เราก็จะนำมาพักให้เย็นบนตะแกรงค่ะ หรือใครจะทานร้อนๆก็อร่อยนะคะ อืม กรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ว่างๆก็ลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย